ในรายการกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลากสี บ้านแก้งหมู่ที่สองนะครับมาด้วยชุดสีม่วงกางเกงหลากสีถุงเท้าหลากสีนะครับ
ได้เปิดนะ ก็ ยังตัดบอลได้ นาคำใหญ่ก็ทิ้งออกด้านข้างนะ
นาคำใหญ่ โอ้ยแม่เอานาคำใหญ่ซัด เอ้ยเคลียร์ออกมาได้นะครับน้องปาน
ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไปใส่ล่ะ คอยล็อกกันเนาะ ล็อกห้องคอย
ยังได้ นาคำใหญ่
ก็ยังยังพัวพันยังชุลมุนกันอยู่โอ้ยจังหวะนี้กระโดดสับเอาระวังกันหนึ่ง
ล็อกหนึ่งล็อกมา
สิบสาม สิบสามล็อก เอา โอ้ยไปหลักจักอยู่วะเนี่ย คือหลังว่าน้องปานโอ้ย
เอาละครับหลุดมานะคำใหญ่ ทะลุมา อ่า
เจ้างานหนักเด้อ เอาละครับเอาละครับลูกชุลมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอ
กัญญาพร
อ
ห่วย เอาละครับสิบสามได้บอล เปิด
โอ้สิบสามนี่หุ่นดีนะครับทั้งสองทั้งสองทีม นะครับผู้เล่น สิบสี่ ออกไปที่สิบแปด สิบแปดแต่ไม่มีอบตไปใส่เบิร์ดประธานไปใส่ประธาน เอาโอ้ยเอาละครับวิ่ง
เคลื่อนเคลื่อน
หมายเลขสอง สองมา สองมา โอ้ยยี่สิบสองโอ้ ได้เปิด เปิดไม่ขึ้นเอาละครับหมายเลขสิบ หมายเลขสิบ สิบสามออกจังหวะนี้ ได้ไม่ได้ทันไม่ทันสิบแปดทัน สิบแปดล็อกมา สิบแปดสิบแปด สิบสามแม่ไม่ถึงนะครับ ออกมาที่ โอ้ยยกลูกนี้ ไปไหนไปไหนแม่ไม่ไว้ใจนะครับ เอาละครับพัชสุดาได้แกงสอง ออก จังหวะนี้โอ้มาที่ อัศสุดาอีกครั้งหนึ่งเอาละครับแม่ สิบสี่หลุดนะครับ ออกมาที่สิบแปดไม่ถึงนะครับ ห่วยว่าแต่แย่ไข่บดแดงกันว่าได้ใส่เสือไหม หาเสือเพิ่นใส่ไหมในเด้อ มันเสือว่าเป็นเสืออันกีฬาก็ได้ เอาละครับมา เอาหมายเลขสิบเอาละครับหลุดมา เอ๊ะหมายเลขสิบหกไปใส่คือบ่เห็น อาลูกไผ่ทั้งหมูสิบเอ็ดหน้าแกนสองนะ คือบ่เห็นหรือเปลี่ยนเสือเบอร์ไม่บ่ เอาละครับหลุดมา เอาละครับมีน้องปานวิ่งประคองไป เออสวนกับ บอลยังติดเออผัดกันลุกมารับมันนะครับบอลคู่นี้เอาละสิบสี่ฮัตสุดา อ่าอ่า หมายเลขสองสัตว์จังหวะนี้ แต่ ได้แล้วแต่ไม่ผ่านสิบสี่ ผู้เล่นไม่เหนื่อยผู้บรรยายเหนื่อยนะครับบอลคู่นี้ เอาละครับเอาเอาบุกบุกหนักแล้วนะคำใหญ่ โอ้ยหมุดหน้าคำใหญ่ขึ้นเลยดีใช่ไหมนี่ เอาอัดฉีดได้เดียวนี่ไปเหย่าให้เจ้าผู้อื่นอัดฉีดเจ้าของบ่อัดฉีด เอาละครับแปดแปดแล้วนี่โอ้โหโอ้โหแม่ บ่เสียหน่อยบ่อัดฉีดเอาเตะลูกมา เอาหมายเลขแปด อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นนี่ ไอ้ทิศเอา ทิศทิศนุ่มไว้แล้วก็ทิศเท่าที่มันหุ่นหวย เอา เปิด ก็ยังติดสิบสี่ สิบสี่ อ่า โอ้วิ่งแซงเลยนะครับ ได้เปิดมาเอาหมายเลขสิบแปดไม่ถึง อยากได้ที่หมายเลขสิบ คืนกลับมาหมายเลขสองโอ้ยหมายสิบสี่สิบสี่ครั้งหมายเลขสิบหมายเลขสิบหมายเลขสิบโอ้ยใส่ผ่านเอาเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย หยองแหยง เอาไปใส่แล้วเจ้าน่ะเสียหน่อย โอ้ยประเทศเวียกนั่นเที่ยวเขาเจ้าหม วัดเชียกีฬานั่นไว้แดดไปได้กระสู เอาละครับนะคำใหญ่ เอามา เออโอ้ยน้องปาน หมายเลขสิบพักเออ สิบสี่ หัวพันที่หมายเลขสี่นะคำใหญ่ ออกมาที่โอ้ คำปาน เอา หกมาเอาพักจังหวะนี้เอาละครับสิบหกได้บอล สิบหกสัตว์ลูกนี้โอ้โหตรงตัวนะครับ ได้ฟรีมาจังหวะนี้เอาละครับมา สิบหก สิบหกวิ่งตามมาหัวตามไป แม่ หมายเลขเจ็ดนะครับพักจังหวะนี้โอ้ยหนาไปโอ้ยบ่พร้อมหมายเลขสิบแกงสองเปิดโอ้ยเปิดขนมแถวนอกบ้านนี่ โอ้ยพอไก่ร่องเบิง โอ้หมดเวลาแล้วครับครึ่งเวลาท่านนี่เออ
เอาคนละร้อยคนละร้อยลูกละร้อยลูกละร้อย
อ้าวผู้ใหญ่สมบัติอัดฉีดนะคำใหญ่ลูกละร้อย โอ้ เอาเบิ้งบานนี่โอ้ยผู้ใหญ่สมบัติไปใส่นอบานนี่ เอาต่อนะครับอัดฉีดลูกละร้อยเสียหน่อยอีกสองร้อยเป็นลูกละสี่ร้อยเด้อนะครับใหญ่เด้อรวมแล้วรุดมา ไอ้ สบายสบายนะครับ โอ้ หนุ่มกลับมาติดสิบหกสิบสี่หลุดอาหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย เออเออเรียบร้อยโอ้ เอาละครับ เล่นบอลสามจังหวะนะครับสิบหก สิบสี่แล้วก็สิบแปด โอ้ รู้นะมาเลยไปตัวประตู ลมขาสี่ปังงางบาดเลย โอ้ยไปตัวทางเจ้าของ เอาได้แต่ หมายเลขแปดเปิด เอาละครับ แม่ มันสนุก โอ้ยจังหวะนี้เอาละครับไอทิศ เอ้ยหมายเลขสิบ เอาละครับแต่เข้าเท้า สิบสี่ สิบสี่สิบหกสิบหกใส่ลูกนี้ เอาสิบแปดสิบแปดเอาลูกนี้โอ้
ต้อนรับกันด้วยนะครับ
ยเอาละครับเอาละครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บ แต่ แต่ ยาวมา มาที่ เอาน้องคำปานคำปานเอาลุดนะ เอาละครับลุดแล้วลุดไปลุดลุดไปลุด โอ้ยหลักผู้รักษาโอ้ยเปิดมา โอ้ยเปิดได้ดี ผู้รักษาประตูโอ้
สองครับยี่สิบสองของแก้งสองโยนยามาให้กับ
ย
ทีมงาน ผู้นวลงามผู้นวลงามกองโยนลูกนี้เข้าซองผู้รักษาประตูน้ำหนักได้แต่ว่า
มาแล้ว
เข้ากับของขวัญลากลูกมามีสองคนผ่านไม่ผ่านตลาดเป็นยังไงลูกนี้สองคนเจ็บเลยโอ้โห สองประตูต่อศูนย์โดยเบอร์ยี่สิบสองจันส่งมาให้กับของขวัญผ่าน ผ่านไม่ผ่านโอ้โห อย่าประมาณให้กับเบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสองมาเบอร์สิบหกไว้นี่ดาประจำชิปลูกนี้อีจกไม่ยอมเข้าผู้รักษาประตูจับได้โยนออกมาอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านทุ่มมา ทุ่มมาเบอร์สองมาที่กองขวัญ กลับไปที่ เบอร์สิบนี้สองลองสองดูเข้าสองผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูโยนเปลี่ยนทิศทางมาทางด้านของปีกขวาผ่านปอน้อย
พระ
โยนยิงกึ่งยิงกึ่งส่ง มีเบอร์ยี่สิบสองอยู่ข้างหน้า ผู้รักษาประตูยังรับไว้ได้เอาละเตะลูกนี้ขึ้นมาแม่พลพักพลพักกับเบอร์เจ็ดพลพัก เบอร์สามนาคำใหญ่มามาถึงเบอร์สามอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์สามเกียร์เกียร์ลูกนี้เป็นยังไง มาถึงเบอร์สิบห้าเอาละทีนี้ไปแล้วครับเบอร์สองลากเข้าไปมีโอกาสสับไกลหรือเปล่ามีโอกาสไหมโยนลูกนี้เกียร์มาเปล่าโอ้โหโอกาสสับไกลมาให้กับเบอร์สามอีกครั้งโอ้โห
มาเหมือนกันส่งมาให้
เหมือนกับเล่นยิมนาสติกเลยนะครับเบอร์สิบสี่ โยนเข้าไปทุ่มมาโยนลากยาวมามีเบอร์แปดสับไกลลูกนี้เข้าไป ไปถึงเบอร์เก้าเบอร์เก้ากระดกลูกนี้ออกด้านข้างปุริวงศ์ลูกนี้กลับมาถึงวนิดาอีกครั้งหนึ่งปาจันระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วย บิวน้อยบิวน้อยน้ำหนักน้อยน้ำหนักน้อยมาถึงเบอร์สามเบอร์สามนาคำใหญ่ตะวันนาคำใหญ่
สองเตะ
ตัดขึ้นมาเจอทุ่มมาแกล้งสองเบอร์สิบสี่ โยนยาวให้กับทีมงานปุริวงศ์ปุริวงศ์ โอ้โหเขี่ยไม่ ผ่านเบอร์แปดกับเบอร์ห้าของนาคำใหญ่ส่งลูกออกด้านข้างไม่มีใคร
แก้สองยิงยาวลูกนี้กระโดดมา
ไม่ตรงประตู หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่านักกีฬาเข้าแถวก่อนนะครับเข้าแถวผลปรากฏว่า ทางด้านของ แก้งสองนะครับได้อันดับที่สาม นักกีฬาเข้าแถวแล้วก็ขอโทษขอโพยกันนะครับอขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งคู่ครับ เออปีหน้าเซียวตอนไหนก็จะไปคุยครับอันนี้แต่ว่าผมซึกว่าพนาย ยี่สิบปีอยู่จัด ออกจากนายกยุคนี้ยุคนากะหัวหน้าว่อนมันก็เป็นนายกอะเอาต่ออีกสินะ